สวัสดีครับ พบกันเช่นเคย พรานในตำนานมู๋เขาว่าครับ พามาเทสกลุ่มกระสุนอีกแล้วมื้อนี้ บรรยากาศฝนรินฝนตก บ่มีเวียกอะเทสกลุ่มกระสุนเล่นครับมื้อนี้ นี่ เขาเจ้าท้วงอยู่ โอ้ย กราดยิงมันก็บ่สู้มีแท่นดอกว่าซั่น มันแม่นกว่ากัน มันฮู้ตั๊ว กลุ่มกระสุนก็เลยไปนั่งตอก เอาตะปูตอกตอกตอกเฮ็ดแท่นมาครับ แต่ก็นิ่งขึ้นอยู่เด้ ผมว่า จังหวะยิง จังหวะกดไกลั่นไกออกไปนะ ผมว่ามันอาจจะนิ่งอยู่ แต่ก็ลองเบิ่งครับ ระยะก็ 30 เมตรกับ 55 เมตรเนาะ ว่าสิยิง 30 กับ 50 ก็ โอ้ มันอยู่กลางหนทางโพด ก็เลยขยับไปอีก 5 เมตร โอ้ ละไกลๆ พุ้นละ เลยต้นกล้วยออกไป สุดป่ายางพอดี 55 เมตรก็ไกลเติบตั๊วนี่ว่าซั่นดอก แต่ยิงจริงเนี่ยบ่ยิงฮอดจักเทื่อดอก บ่ไปยิงครับ ไกลโพด เปลืองลูกปืน <laughs> ส่วนมากก็ยิง 20 เมตร 30 เมตร 40 เมตรไปอย่างไกลเนาะ นี่เลยแท่นเฮา ตัวนี้ก็ปรับโยกได้ครับ มากับกระบอกเก่าแหละ บ้านๆ นี่แหละครับ นี่กล้องวัดระยะผม <laughs> แต่มันบ่แม่นกล้องเนาะ มันเป็นไอ้ตลับเมตร ก็วัดใส่ไม้ก็ทาบไปทาบไป 30 เมตร ชัวร์ๆ แหละ 50 เมตรชัวร์ๆ ชัวร์แท้ละ บ่แม่นกะแท้ละ <laughs> ก็ตามนั่นแหละครับ กับลูกตอกเบอร์ 2 นะครับ กระโปรงหนาดีๆ ครับ ลูกตอกเบอร์ 2 ลำทองเหลือง 20 เกลียวนะครับ อ่ะ เว้าหลายยายห่าง จวดครับ เอากล้องใส่โทรศัพท์ก่อน โอเคครับ ติดตั้งกล้องเรียบร้อย แต่กะคือเป็นมั่วๆ แท้บุ <laughs> ยิงกะเบิ่งกล้องนำกันนี่แหละพี่น้อง เบิ่งแบบมั่วๆ ผมก็เบิ่งมั่วๆ คือกันนี่แหละ เป้าก็แทบจะบ่เห็นครับ อ่ะ ซูม เอากล้องโทรศัพท์ซูมซอยเนาะ มีผลอีหยังบ่บุนี่กับไอ้กล้องที่เราตั้งไว้ครับ เห็นบ่ ใบตอง ใบตองอยู่ทางหน้าเฮานี่แหละ คือขยับขึ้น นี่ครับ ใบนี้ครับ มันจะเป็นจุดสีน้ำตาลอยู่ จุดสีน้ำตาลอยู่เนาะ เดี๋ยวผมเอาขยับก่อน ขยับยากอยู่ตัวนี้ จั่งซี้ละ อยากบ้านๆ หลาย แต่สั่นคือเก่าล่ะครับ เบิ่งทรงแล้วนะ นี่จุดสีน้ำตาลตรงนี้ครับ น่ะ ยังสั่นคือเก่าครับ แต่ว่าจังหวะกดไปมันสิเป็นจั่งใดผมบ่รู้เด้อ เฮายิงเบิ่งกลุ่มก่อน แต่ว่าเฮาตั้งแท่นแล้วเห็นว่ามันนิ่งเด้ บ่เป็นสั่นๆเนาะ ว่าจังหวะยิงจักสิเป็นจั่งใด ยังบ่รู้ อ่ะ ลองเบิ่งครับ ใส่ลูกก่อน ยิงฮอดห้าลูกอยู่บ่ โอ้ เฮ็ดยากเฮ็ดซาอยู่ตัวนี้ มันสิง่ายบ่แม่น ใส่ล่ะสีน้ำตาลเฮา โอ้ นั่น ก็สั่นคือเก่า มันบ่ได้ล็อกฐานมันเนาะ มันล็อกแต่ปืน เฮาก็วางใส่ไม้คือเก่า ยิงได้บ่บุพี่น้องเอ้ย เบิ่งทรงแล้ว เขย่า อ่ะ ประมาณนี้ ไคกว่ามืออยู่ ผมว่า หนึ่งนัด แต่มันยากตอนบัดเฮาสิหาหม่องจุดสีน้ำตาลครับ เขย่าหา ใช่ล่ะ โอ้ย มันเป็นโต๊ะครับ มันเป็นโต๊ะ แล้วก็วางไว้กับไม้เทิงๆ เนาะ ผมมีหน้าที่เฮ็ดให้มันตรงแล้วก็กดไกอย่างเดียว น่าจะตรงเก่าอยู่เนาะ เอา ลองเบิ่งอีกครับ ผมเห็นบ่ เม็ดฝนย้อยปกๆ ไป นัดที่สองครับ ยิงสามนัดก็พอแล้วครับ ผมว่า หม่องหนึ่งแหละมันเปลืองกระสุน สอง บรรยากาศบ่ดี มันบ่รู้เรื่องคือเก่าล่ะ มันลมมันฝนเนาะ แท่นเฮาก็โยกหน้าโยกหลังอยู่ เอา สีน้ำตาล โอเคครับ ครบ 3 นัด ต่อไประยะ 55 เมตร 55 เมตร ไกลเติบอยู่ 55 เมตรครับ เดี๋ยวผมอวยก่อน ซื่อกันนี่ละ โอ้ย ใบตองมันครับ เห็นปะเนาะ บัดนี้เนาะ แทบจะบ่เห็นครับ จุดดำๆ บ่เห็นเลย ผมเฮ็ดจุดไว้ ซื่อใดปุ๊ เอ๊ะ สิยิงซื่อใดเนาะ เดี๋ยวผมไปแต้มจุดใหม่ก่อน ฝนตกใส่มัน มันตกบ่จัก โอเค พอเห็นอยู่นิดนึงครับ นี่เกือบบ่เห็นเนาะครับเนาะ หุ่นดำๆ ดำๆ หน่อยๆ เดี๋ยวเอากล้องออก น่ะ เห็นบ่ครับ อยู่ปลายขวาดอทที่ 2 เนาะ บน ประมาณนี้ เนี่ย ประมาณนี้แหละ ผมมีหน้าที่ตั้งโต๊ะให้มันได้เนาะ แล้วก็กดเลย โอ้ มันคือลำบากแท้วะ เอาใกล้เคียงแล้ววะ ใกล้เคียงที่สุดแล้วนี่ เอานี่ละ คือว่าพี่น้องยังโยกอยู่ มันไกลแฮงเลย นะ มีผลต่อยิงนัดต่อไปนะครับ เอานี่ละ เมื่อเต็งไว้จักหน่อย บ่เต็งดอก เอากดโลด โอ้โห จักสิไปจั่งใดเด้อพี่น้อง มาเฮ็ดแท่นก็เลย จักสิซอยได้พอส่ำใดดอก กูสิยิงได้แต่ละนัดก็เลย ไสบุบาดนี่ เออ นี่ จุดดำดำ เนี่ย สูงเกินไปหน่อยนึงเนาะ ผมว่าเนาะ เอาลงอีก เอาลงอีกคือขึ้นวะ เออ นี่ละ แม่ง สู้สิยิงได้แต่ละนัด เอ้า ทำนี่เด้อพี่น้อง นำมาโลด บางทีเราก็สู้กราดยิงบ่ได้เนาะผมว่า กราดยิงมันอวยง่ายกว่ากันแหม แท่นเราออกแบบมาแนวใดของมันบุ ยิงยากครับ ถ้าตั้งขี้ดินสิยังง่ายอยู่ เอานี่ละ ตรงอยู่เนาะพี่น้อง เบิ่งซอยกัน เป็นไงวะ เอา ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ ซ้ำบัก 30 เมตรกันนะ เอาจักนัดก่อน สามนัดมันบ่รู้เรื่องนะครับ เผื่อมันเจิด มันไปนั่นไปนี่เนาะ นำอีกโลด สามนัดมันเบิ่งกลุ่มกระสุนบ่ค่อยรู้เรื่องปานใดดอก ตรงบ่พี่น้อง ว่าตรงอยู่เด้ โอ้ย มีปากกาเหล็กจับมือแล้ว นำมันโลด นำมันโลด เอาสี่นัด หม่องละสี่ เอา กลับมายิง 30 เมตร ได้รับอัน 30 เมตรอยู่ไหนเอ่ย แทบบ่เห็นเลยบาดนี้ 30 เมตร เห็นไหมบาดนี้ ซื่อนี่เอา เออ นั่นละ ผมว่านะ แม่นบ่ เอา แม่นก็แม่นนี่ละ ซื่อนี่ละ จัดการมัน นี่ แม่นบ่พี่น้อง โอ้ ยังไปถามเพิ่นอยู่เด้ เฮาเป็นคนมักก็เลย <laughs> เคลื่อนเลยเห็นบ่ แม่น โอเค สรุปแล้วหม่องละสี่นัดเนาะ สต็อปไว้เด้อ สรุปแล้วหม่องละนั่น เอาซูม ซูมเหลือหนึ่งเท่า แต่กล้องคือมัวแต่ว่า กล้องถืกน้ำบ่ เซตกล้อง ปึ๊บ ปึ๊บ เออ ไปพี่น้องบาดนี้ หมวกก็บ่ได้เอามา 30 เมตรนี่บ่ปานใดดอกครับ มันเป็นระยะเฮายิงอยู่แล้วเนาะ ระยะยิง 20 30 เมตร 40 เมตรก็ถือว่าพอได้อยู่ แต่ขี้คุยไว้ก่อนแล้ววะ <laughs> แต่ 55 เมตรไกลอยู่ นะ ที่เนี่ยมาเบิ่งกลุ่มกระสุนก่อน จักจุดอยู่ซื่อใด ฮู้แต่ว่าสีน้ำตาลก็ยิงโลด ฮึบ โอ้ นี่เด้ เห็นบ่พี่น้อง ลูกปืนข้าม ข้ามทั้งสี่นัด มีนัดหนึ่งกระโดดออกครับ นี่ นัดหนึ่งกระโดดออก อีกสามนัดเข้าปลายนิ้วก้อยครับ ผมว่าปลายนิ้วก้อยเด้ เหรียญสลึง เหรียญ 50 ตังค์ครับ ปิดได้เนาะ แต่ว่านัดหนึ่งคือกระโดดขึ้นไปสูงแท้ นัดสุดท้ายบ่ <laughs> นี่แหม จุดสีน้ำตาลแหม เหลียวบ่เห็นแหม เหลียวเบิ่งนำกันอยู่ นี่ กลุ่มกระสุน หนึ่ง สอง สาม สี่ครับ ตัวงามอยู่เด้นี่ แต่ว่ามันคือกระโดดไป ลูกหนึ่ง ไป นี่รุ่นพุ้นละ ไกลๆ 55 เมตร แต่ว่ากลุ่มกระสุนงามอยู่ ส่ำนี้ก็ดี 30 เมตรเนาะ ลม 2,300 2,400 บ่ เฮีย รุ่นบักเฮีย กล้องบ่ซูม กล้องเปียก นี่บานตะไทย พี่น้องเอ้ย 4 เมตร บานบ่พี่น้อง เอา ถืกน้ำ บัดนี้กล้องถืกน้ำ ซูมเอง โอ้ เดี๋ยวสต็อปไปก่อน สต็อปบ่ได้อีก เอ้า เฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้องบัดนี้ ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อ เนาะ บ่เป็นหยัง อัดไปโลด นี่แหละครับ 4 เมตร เนาะ ระยะ 30 เมตร มันขึ้นเทิงเนาะ ขึ้นเทิง บัดนี้ 55 เมตร มีนัดหนึ่งใกล้เคียงที่สุดแต่บ่ถืกครับ นัดสอง นัดสาม นัดที่สี่ ออกคือออกหลายแท้พุ้นนี่นะครับ กลุ่มกระสุนแม่ 3 นิ้ว 3 นิ้วบ่ กลุ่มนี้น่าจะเป็นเหรียญ 10 ปิดบ่มิดครับ แต่ก้นปลากระป๋องปิดได้อยู่ ก้นปลากระป๋องแหม ก้นปลากระป๋องสิส่ำนี้บ่วะ ถ้าแม่นยิงก้นปลากระป๋องนั่นถูกครับ ระยะนี้ ถูกเต็มๆ เลยแหละนะครับ แต่ว่ามีนัดหนึ่งออกไปที่ มันบ่ถืกแล้ว <laughs> นัดนี้ โอ้ เอา สรุปกับพี่น้องเอ้ย ไกลเติบอยู่ ก็เข้า ยิงเข้าแกนกลางของใบตองเนาะ ถืกแกนอยู่สองนัด พุ้นกลุ่มพุ้นปลากระป๋อง ไกลเติบครับ โอ้ย อาวุธหนักเฮาอยู่พุ้น กล้องถืกน้ำครับผม ขอโทษขออภัย กล้องตัวนี้มันซูมอยู่เด้อ มันล็อกอิหยังบุ มันว่ามันถืกน้ำ แต่งบายหยังก็บ่ได้ครับ บันทึกวิดีโอย้านมันลบมันหาย โอ้ สีก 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 เฮาบ่จำเป็นก็บ่ต้องไปยิงมันเนาะครับเนาะ 50 กว่าเมตรนะ ถามว่ายิงได้บ่ มันก็ได้ 60 เมตรนั่น ยิงได้ มีหม่องกาดหม่องก่ายดีๆ ครับ เพื่อแรงลม เพื่อการขวมจักดอดจักดอน เฮาก็ต้องแต่งอาวุธเฮาดีๆ แล้วก็ไปยิง ยิงเบิ่งครับ ระยะ 20 เมตร 30 เมตร 40 เมตร 50 เมตร 60 เมตร ยิงเบิ่งเพื่อจุดตกของลูกครับ ลุกแล้วเนาะ กลับมาถึงฐาน โอ้ ฉีกเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ระยะ 30 เมตร กลุ่มกระสุน 3-4 เมตรครับ ใบมันอยู่จั่งซี้เด้ครับ ถ้าใบมันแบะออกจั่งซี้ กลุ่มมันสิบาน ใบมันหุบเข้าจั่งซี้ครับ ตอนเฮายิง กลุ่มมันเลยเข้ากัน เรียงกันนะครับ สังเกตว่าลูกนี้มันถากออกไปทางข้างครับ เพราะว่าใบมันอยู่จั่งซี้ เอ้า ถือว่าได้การอยู่ ถ้าแม่นออกล่าก็สิบ่พอได้โตอยู่บ่ 30 เมตร 40 เมตรก็เลย ถ้า 55 ถ้านิ่งกว่านี้ก็สิโอเคอยู่ พบพ้อกันคลิปหน้าครับ ฝากไลค์ฝากติดตามแหน่เด้อ เป็นกำลังใจครับ เพราะว่าบ่ได้ค่อยได้เฮ็ดคลิปลง เฮ็ดกะอยู่ไฮ่อยู่นาเจ้าของ หมายกะอยู่นาเจ้าของ เฮ็ดเฝ้าไฮ่เฝ้าสวนครับ มีแต่ป่ายางอ้อมข้างอ้อมแอวอยู่ บ่ได้ออกล่าออกหยังทางใดดอก ทางพุ้นกะสระ ทางพุ้นกะเถียงนะครับ นะครับ พ้อกันคลิปหน้า